สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ คุณลูกค้า EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 134 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะ4ประตูยกสูงนะคะ สาวก D-Max ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นกระบะ4ประตูรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Hilander 4 ประตู 2.5Z นะคะ ปี 2014 จบปลายปี 2015 นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8615 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2019 แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะในยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ วิทยุนะคะเสียงดังฟังชัดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไฟฉุกเฉิน นะคะ คุณลูกค้าแอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ช่องใส่ของข้างบนนะคะ คู่มืออุปกรณ์ครบเครื่องนะคะ พร้อมใช้งาน นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนี่ มีที่ใส่แว่นตา ไฟติดทุกดวง นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ <laughs> อันนี้นะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะแจ้งกับคุณลูกค้าก่อนนะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะคุณลูกค้า ตรงพวงมาลัยนะคะโลโก้ของเขาเลยนะคะ Isuzu นะคะไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะคุณลูกค้าสีดำตัดด้วยลวดงามสวยงามนะคะในส่วนของเบาะยังไม่มีการปรับสภาพนะคะจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะให้นะคะขัดทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้านะคะมาพร้อมกับพรมนะคะได้เป็นพรมสีดำนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง นะคะคุณลูกค้าที่พิงแขน นะคะตัวห้อยสินค้า นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆมีการเก็บงานหรือปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะคุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะตัวน็อต นะคะคุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะยางไม่เสื่อมสภาพ นะคะบอดี้เดิมๆนะคะมือจับจะได้เป็นสีเทานะคะช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลย นะคะตัวยางนะคะไม่เสื่อมสภาพ นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลต่างๆตัวน็อตต่างๆเดิมๆกันเลยนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะ จุกยางนะคะ คุณลูกค้ายางรอยเม็ดอาร์ตนะคะซีลนะคะเดิมๆกันเลยนะคะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าไม่เสื่อมสภาพไม่ถลอก นะคะมือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่3นะคะคุณลูกค้าตัวอักษรนี่เลยนะคะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหากระบะ4ประตูยกสูงอยู่นะคะรถกระบะ4ประตูยกสูงนะคะ รถราคาถูกผ่อนสบายนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตูนะคะ 2.5Z นะคะปี 2014 จบปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะออกรถฟรีดาวน์นะคะไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแบตเตอรี่นะคะแผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะค่าเริ่มต้นแท้จากโรงงานนะคะตรงค่าสังเกตจุกยางนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆจุดแต้มสี
มาดูค่ะ
นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2005 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ คานต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตู 2.5Z นะคะ ปี 2014 เจอปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และ EP ต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ